ทุกคนพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ ขออนุญาตมาแจ้งลูกค้าค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด เนี้ยร้านจะปิดเร็วหนึ่งวันค่ะ ปิดห้าทุ่มนะ ขออนุญาตปิดเร็วหนึ่งวันค่ะ เพื่อจะกินเลี้ยงกับพนักงานที่ร้านค่ะ ส่วนวันที่หนึ่งร้านก็เปิดปกติค่ะ อย่างวันนี้เหมยก็มาซื้อของค่ะ ซื้อไปให้พนักงานจับฉลากที่ร้านค่ะ พนักงานทั้งหมดมี สี่สิบห้า ชีวิตนะ ทุกๆปีของเหมยจริงๆเราจะร่วมสนุกกันโดยการซื้อของมาคนละชิ้นค่ะ เพื่อมาจับฉลากแต่ปีนี้ไม่ต้องซื้อมาร่วมจับฉลากกันค่ะ เหมยซื้อให้ทุกชิ้นค่ะ แล้วก็ให้พนักงานจับกันเลย ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษสุดๆของเหมยเลยค่ะ เพราะว่าเหมยก็ไม่เคยมีพนักงานเยอะถึง สี่สิบ คน เหมยนี่ก็เลือกของจนตาลายค่ะ โต๊ะก็เอาไปจับด้วยค่ะ คือเหมยจะเลือกซื้อของที่เน้นใช้งานได้จริงค่ะ ก็นมไวตามิลไปเลยค่ะ สองลัง ก็มีพวกผ้า